ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ทุกขสัจจาทินิเทศ ข้อ 84 ในอริยสัจสี่ประการนั้น ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉน การดับตัณหานั้นด้วยความคลายกำหนัดโดยไม่เหลือ ความสละ ความสละคืน ความหลุดพ้น ความไม่อาลัย ก็ตัณหานี้นั่นแล เมื่อละย่อมละได้ที่ไหน เมื่อดับย่อมดับได้ที่ไหน สิ่งใดเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อละย่อมละได้ในสิ่งนั้น เมื่อดับก็ดับได้ในสิ่งนั้น จักษุเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานี้ย่อมละได้ที่จักษุนั้น เมื่อดับก็ดับได้ที่จักษุนั้น โสตะและอื่นๆ ธรรมวิจารณ์เป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อละย่อมละได้ที่ธรรมวิจารณ์นั้น เมื่อดับก็ดับได้ที่ธรรมวิจารณ์นั้น นี้เรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ
พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายเนื้อความแห่งทุกขานิโรธอริยสัจ คือการดับทุกข์โดยมีข้อความดังต่อไปนี้ พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายเนื้อความแห่งทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อรรถกถานิโรธสัจจนิเทศ 84 พึงทราบวินิจฉัยในนิโรธสัจจนิเทศดังต่อไปนี้ ในข้อนี้ว่าการดับตัณหานั้นมีวินิจฉัยดังนี้ เมื่อควรกล่าวว่าการดับทุกข์นั้น เพราะทุกข์ดับด้วยการดับสมุทัย มิใช่ดับด้วยประการอื่น สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อยังถอนตัณหานุสัยไม่ได้ ทุกข์นี้ย่อมเกิดบ่อยๆ เหมือนเมื่อรากไม้ยังแข็งแรง ไม่มีอันตราย ต้นไม้แม้ตัดแล้วก็ยังงอกอีกได้ ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงความดับทุกข์นั้น จึงตรัสอย่างนี้เพื่อแสดงความดับสมุทัย จริงอยู่ พระตถาคตทั้งหลาย เป็นผู้มีความประพฤติเสมอด้วยสีหะ พระตถาคตเหล่านั้น เมื่อจะทรงดับทุกข์ และเมื่อจะทรงแสดงการดับทุกข์ ย่อมทรงดำเนินไปในเหตุ ไม่ทรงดำเนินไปในผล ส่วนพวกอัญญเดรัจฉีเป็นผู้มีความประพฤติเยี่ยงสุนัข พวกนั้นเมื่อจะดับทุกข์และเมื่อจะแสดงการดับทุกข์ ย่อมดำเนินไปในผลด้วยอัตตกิลมถานุโยคคือการประกอบความเพียรโดยทำตนให้ลำบาก และด้วยการแสดงอัตตกิลมถานุโยคนั้นนั่นแหละ ไม่ดำเนินไปในเหตุดังนั้นพระศาสดาเมื่อจะทรงดำเนินไปในเหตุ เพราะเป็นผู้ทรงมีความประพฤติเสมอด้วยสีหะ จึงตรัสพระพุทธวจนะมีอาทิว่าโยตัสสาเยวะ แม้พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ก็กล่าวตามลำดับที่พระศาสดาตรัสนั่นแล ในคำเหล่านั้นคำว่าตัณหานั้นความว่าแห่งตัณหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อันให้เกิดในภพใหม่ แล้วทรงจำแนกเป็นกามตัณหาเป็นต้น แล้วทรงประกาศในภายหลัง ด้วยอำนาจการเกิดและการตั้งอยู่ คำว่าการดับข้อความละต่อไป ด้วยความคลายกำหนัดโดยไม่เหลือ ความว่ามักเรียกว่าวิราคะคือความคลายกำหนัด ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะความคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น การดับด้วยความคลายกำหนัดชื่อว่าวิราคะนิโรธ การดับด้วยคลายกำหนัดโดยไม่เหลือ โดยถอนอนุสัย ชื่อว่าการดับข้อความละต่อไป ด้วยความคลายกำหนัดโดยไม่เหลือ อีกอย่างหนึ่ง ด้วยว่าท่านเรียกการละว่าวิราคะเพราะฉะนั้นพึงเห็นการประกอบเนื้อความในคำนี้อย่างนี้ว่าการละโดยไม่เหลือการดับโดยไม่เหลือแต่โดยอรรถคำทั้งหมดมีอาทิว่าการดับข้อความละต่อไป ด้วยความคลายกำหนัดโดยไม่เหลือเหล่านี้เป็นไวยพจน์ของนิพพานนั่นแล เพราะว่าโดยปรมัตถ์เรียกนิพพานว่าทุกขนิโรธอริยสัจเพราะตัณหามาถึงนิพพานนั้นย่อมคลายกำหนัดคือย่อมดับโดยไม่มีเหลือฉะนั้นนิพพานนั้นท่านจึงกล่าวว่าการดับตัณหานั้น ด้วยความคลายกำหนัดโดยไม่เหลือ อันหนึ่ง ตัณหามาถึงนิพพานย่อมถูกสละถูกสละคืนถูกปล่อยย่อมไม่ติด ก็ในนิพพานนี้ไม่มีความอาลัยแม้สักอย่างเดียว ในบรรดาความอาลัยในกามคุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวนิพพานว่าความสละความสละคืนความหลุดพ้นความไม่อาลัย เพราะนิพพานมีอย่างเดียวเท่านั้น แต่ชื่อของนิพพานนั้นมีอยู่ไม่น้อย ด้วยสามารถเป็นปฏิปักษ์ต่อชื่อของสังคตธรรมทั้งปวง คือมีอาทิว่า อเสสวิราโค ความคลายกำหนัดโดยไม่มีเหลือ อเสสนิโรโท ความดับโดยไม่มีเหลือ จาโค ความสละ ปฏินิสักโค ความสละคืน มุตติ ความหลุดพ้น อนาลโย ความไม่อาลัย ลาคะคโย ความสิ้นราคะ โทสัคโย ความสิ้นโทสะ โมหคโย ความสิ้นโมหะ ตัณหคโย ความสิ้นตัณหา อนุปาโท ความไม่เกิด อัปปวัตตัง ความไม่เป็นไป อนิมิตตัง ความไม่มีเครื่องหมาย อปนิหิตตัง ความไม่มีที่ตั้ง อนายูหนัง ความไม่มีกรรมเป็นเหตุปฏิสนธิ อปฏิสนธิ ความไม่สืบต่อ อนุปติ ความไม่อุบัติ อคติ ความไม่มีคติ อาชาตัง ความไม่เกิด อชรัง ความไม่แก่ อัพยาธิ ความไม่เจ็บ อมตัง ความไม่ตาย อโศกัง ความไม่โศก อปริเทวัง ความไม่ร้องไห้คร่ำครวญ อนุปายาสัง ความไม่เหือดแห้งใจ อสังกิรัตถัง ความไม่เศร้าหมอง ท่านแสดงถึงความเกิดแห่งตัณหาในวัตถุใด บัดนี้เพื่อแสดงความไม่มีแห่งตัณหาที่ถูกมรรคตัดขาด ที่มาถึงนิพพานแล้วถึงความไม่เป็นไปในวัตถุนั้น พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ก็ตัณหานี้นั่นแลเป็นอาทิ ในคำนั้นมีความว่า เหมือนบุรุษเห็นเถาบวบขมที่เกิดในนา จึงค้นหารากจากยอดไปแล้วตัดทิ้ง เถาบวบขมนั้นเหี่ยวแห้งไปโดยลำดับแล้วก็หมดไป แต่นั้นควรพูดว่าบวบขมในนานั้นหมดแล้วหายไปแล้วฉันใด ตัณหาในจักษุเป็นต้นก็ดุจบวบขมในนาฉันนั้น ตัณหานั้นถูกตัดรากเหง้าด้วยอริยมรรคเสียแล้ว มาถึงนิพพานก็ถึงความไม่เป็นไป ครั้นตัณหาถึงความเป็นอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ปรากฏในวัตถุเหล่านั้น ดุจบวบขมในนาไม่ปรากฏฉะนั้น อันหนึ่ง เหมือนอย่างว่า ราชบุรุษนำโจรมาจากดง แล้วฆ่าที่ประตูทักษิณของนคร แต่นั้นควรกล่าวได้ว่า โจรในดงตายเสียแล้ว หรือถูกฆ่าตายเสียแล้วฉันใด ตัณหาในจักษุเป็นต้น ที่เหมือนกับโจรในดง ดับไปแล้วในนิพพาน เพราะมาถึงนิพพาน จึงดับไปดุจโจรที่มาถึงประตูทักษิณแล้วตายอยู่ฉะนั้น ตัณหาดับไปอย่างนี้ ย่อมไม่ปรากฏในวัตถุเหล่านั้น ดุจโจรในดง ด้วยเหตุนั้น พระสารีบุตรเมื่อจะแสดงถึงความดับตัณหานั้นในจักษุเป็นต้นนั้น จึงกล่าวคำมีอาทิว่า จักษุเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อละย่อมละได้ที่จักษุนั้น อีกอย่างหนึ่ง ท่านกล่าวว่า เพราะกำหนดรู้วัตถุที่ตัณหาเกิด ตัณหาจึงดับไปในวัตถุที่ตัณหาเกิด ด้วยอำนาจความดับไปโดยไม่เกิด เพราะความไม่เกิดอีกต่อไป ในวัตถุที่ตนกำหนดรู้แล้ว อันหนึ่ง ในคำนี้ ท่านกล่าวว่า ตัณหาย่อมถูกละได้ ด้วยอำนาจเป็นปฏิปักษ์ต่อความเกิด ย่อมดับไป ด้วยอำนาจเป็นปฏิปักษ์ต่อความตั้งอยู่ อรรถกถานิโรธสัจจนิเทศจบ